เมนูต้มจืดกระดูกหมู สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเห็ดหอมนะครับ มีผักกาดดองนะครับ เนี่ยผักกาดดองสวยๆนะครับ ก็กระดูกหมูนะครับ เอาไว้ทำต้มจืด ตอนเช้านะครับ อันนี้เราก็มีอุปกรณ์สามอย่างนะครับ กับพวกเครื่องเทศ อันนี้ก็มาวาง ใส่เลยนะครับ ใส่กระดูกหมูเข้าไปก่อนนะครับ ต้มน้ำเดือดๆนะครับ ไปสักพักนี่ก็เดือดฟูแล้วนะครับ ใส่เห็ดหอมเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้มีรสชาติดีๆนะครับ แล้วก็ใส่ ผักกาดดองลงไปนะครับ นี่ก็รอให้มันเดือดนะครับ รอสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเดือด
Wow.
เดือดแล้วเราก็คนคนไป แล้วค่อยเติมเครื่องปรุง ขอบคุณมารับชมนะครับ